สวัสดีครับวันนี้เป็นคลื่นเป็นลมดูพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่พัก พอบ่ายๆมาเป็นลมเป็นคลื่น นี่ก็เป็นฝนมาอีกแล้วเหล่าเอ้ยพี่น้องเอ้ยลำบาก มันจะเข้าหน้าฝนแล้วเดือน 6แล้ว ต่อไปนี่ก็เป็นคลื่นใหญ่ลมแข็งแล้วพี่น้องในทางใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หน้ายุหน้าลม คนทำอะไรมันก็ต้องหากินพี่น้องเอ้ยลมยุมาก็ต้องหา มันงบก็ทำมันไม่งบก็ต้องจอดจอด มันงบก็ทำ ก็ทำอวนกันอยู่ลูกพี่น้องเอ้ย ก็ฝนตกคลื่นใหญ่ก็ทำกันอยู่อย่างนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องสู้ต้องทำ เดี๋ยวเราจะไปลากท้ายแล้วเอาเวลาไม่ได้อวนเรือมันตบอวนเรือตบเรือตบอวนเข้าใน ลำหนึ่งกำลังวางกันอยู่ มันจะตกฟ้าคลื่นใหญ่ๆปลามันก็มากพี่น้องเอ้ยแต่ไม่มีคลื่นมีลมปลากันมันไม่มี พอถึงก็ลมใหญ่ลมแข็งมาปลามันขึ้นเต็มหมด มันมากับยุกับลมจริงๆ มาก็ต้องเอาต้องทนต้องทำกัน นี่ตะกี้นี่เราก็ทำป่าฝนนั่นล่ะ เนี่ยคลื่นพี่น้องประมาณ เกือบ1 เมตรได้ ยุบแล้วเมื่อกี้นี้มาเกือบเมตร2 เมตร <laughs> เลย อันตรายพี่น้องกันคลื่นมีลมมี นี่มันถ้าฝนหยุดมันก็อ่อนตัวลงหน่อย ลำนี้กำลังทำกันอยู่นะพี่น้องนี่มันแลผู้มวลเมียนหมดแล้วเนาะ ลมมันตีผู้ตีเรือทับกันมวลเมียนหมด มันเป็นนี่เราจะช่วยหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้เรียกพายุมาบอกอยู่ ใหญ่มาเวลานั่นวนมัดกันวนพันกัน ผู้มาลุกกุกกักหมดแล้วเนาะ มันก็อวนมันพันอยู่เนาะยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ที อวนพันกันเลย รอบแล้ว ตอนนี้จะวางอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดูก่อน คลื่นมันยุบไหม จำเป็นก็ต้องทำ ถ้ามันมีปลา ถ้าคลื่นไม่แข็ง ลมไม่แข็ง ก็ต้องทำหลา ถ้าปลามันขึ้นพี่น้อง เรามาหาแล้ว จำเป็นมันต้องหา ต้องเอา ฮะ 140 ได้มั้ง เออ 140 หลายลำพี่น้องเอ้ย มวนเวียนกัน มีลำเนี่ย ลำเนี่ยกำลัง <laughs> คลื่นมันยุบหน่อยแล้ว ลมก็ไม่ค่อยมีแล้วพี่น้องเอ้ย สู้กันไป สู้กันไป ถ้าไม่นั้นก็อาชีพของเราพี่น้องเนาะ ลำกำลังจะยกริกอยู่ เราก็ปิดอวนไว้อยู่นี่ ปิดอวนไว้ สวัสดีนะครับ ขอบพระคุณมากที่เข้าชม